รถ Hino สองร้อยสิบ ที่หลาย ๆ คนถามหานะคะ วันนี้เข้ามาแล้วนะคะ เรามารับรถเรียบร้อยค่ะ
ลงวิดีโอให้กันดูแบบเรียวๆเลยค่ะ จะได้เห็นสภาพก่อนที่รถจะทำการเก็บสีกระบะดำนะคะ คันนี้เป็นดำสามมิตรค่ะลูกค้า ใครที่เล็งรถ Hino Dominator ตัวนี้รุ่นนี้อยู่นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Hino ค่ะ เป็นรถปี หกหก นะคะ นานๆทีเต็นท์เราจะได้มานะคะ
และคันนี้ค่ะ รับประกันเลยนะคะว่าสวยมาก ใครที่เล็งรถ Hino ไว้นะ รีบเลยนะคะ รถ Hino เข้าไวแล้วออกไวมากนะคะ ส่วนใหญ่จะถูกจองก่อนที่จะทำสีด้วยซ้ำเลยค่ะ คันนี้เลขไมล์เพียง ห้าหมื่น กว่ากิโลเมตรไมล์เดิมนะคะ ไม่ได้กรอไมล์ตามนโยบายของเต็นท์เราเลยนะคะ คันนี้เปิดเพียงหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าสามารถเช็คประวัติรถคันนี้ได้ที่ศูนย์ได้เลยค่ะ คันนี้ยังมี warranty เหลืออยู่ที่ศูนย์อยู่นะคะ ไว้เก็บงานสีกระบะดำแล้วจะมารีวิวให้ดูอีกรอบนะคะ ถ้ายังไม่ติดจองไปก่อนค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรถ Hino คันนี้นะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเร็วๆนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์นี้เลยค่ะ หรือลูกค้าสะดวกเดินทางมาที่เต็นท์นะคะ เต็นท์ บี แอล เชียงใหม่ค่ะ เต็นท์ของเราอยู่ที่ตำบลสันกลางอำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วเจอกันค่ะ